พี่ยูฉันเห็นเธอไลฟ์อยู่เมื่อกี้ เข้ามาเร็ว ใช่พี่ยูโรมาใช่แล้วใช่แล้ว ชวนพี่ยูโรหน่อยค่ะชวนละค่ะพี่ยูเข้ามา เข้ามาสิเข้ามาสิ ยูโรใช้อะไรอะยูโร โคตรมหาเทพซ่า36อะไรครับเนี่ย พี่จริงๆเหนื่อยไหมครับไม่เหนื่อยครับ พี่ชิงชิงตัวจริงน่ารักมากค่ะเพื่อนเจอขอบคุณค่ะ กดอะไรอ่ะพี่โย วินี่ไง ทำไมมันบอกว่าไม่สามารถเข้าร่วมได้อ่ะ อ๋อ สวัสดีเธออยู่ไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆคน
ไม่เจอกันเลยอ่ะ
จริงๆคนสวย
ไม่เจอกันเลยอ่ะอยากแต่งหน้าไม่รู้แต่งหน้าไปไหนอ่ะ
งานเหรอแต่งหน้าในงานเหรอ
ไปแต่งหน้ากับพี่ต้องเหรอ ยูโรจะมากดเข้าทำไมในเมื่อ ตัวเองจะเปลี่ยนเสื้อเขากำลังจะแก้ผ้าเขาก็เลยเดินออกไป
อุ้ย
เอาสีอะไร
พี่ยูมีงานอะไรอ่ะ
นี่ มันเป็นอย่างนี้
พี่ยูไปงานคลินิก
แต่ว่าจะเชิญ
อ๋อ
ดูข้างล่าง
ข้างบน ตลกปะเข้าไป
อะไรพี่ก็
บอกตลกมาแล้วเขาก็
ดอกมือถือร่วง
จริงๆรอแป๊บนะ
โอเคได้
เป็นการ หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขายดีไหมคะ ขายได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้ามาก็จะขายดีมาเร็วมาช็อปเร็ว มาช็อปกันได้นะอยู่ชั้นจี ดีค่ะพี่น้ำปูน ของพี่ ไม่มาหาพี่หรอใจร้าย ชวนพี่ยูหน่อยพี่ยูไป ทำงานฮะทุกคน พี่ชิงไม่ได้ละครแล้วหรอเล่นอยู่ตอนนี้พี่ on air อยู่นะตอนนี้ on เรื่องเจ้าสาวจำเลยแล้วก็คุ้มเสน่หาเนี่ยถ่ายจบแล้วเจ้าสาวจำเลยมีวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง หน้าเล็กกว่าแมสอีกจริงๆอะต้องใช้แมสเด็กเนี่ย แมสมันใหญ่มาก พี่กินอะไรยังคะกินไปแล้ว คุณโบมาหาหนูเร็ว คุณโบไป4 โมงเย็นใช่ไหม4 โมงเย็นเสร็จคุณโบมาหาหนูเลย วันนี้ซีรีส์ คุณโบ on air นะคะ พี่ชิงเล็บสวยเลยนะตั้งแต่ปิดกล้องนี่ <laughs> เหมือนเด็กเก็บกดปะเหมือนเรียนโรงเรียนอะแล้วแบบปิดเทอม แล้วต้องแบบว่าทำเล็บทำผม อยู่จังหวัดอะไรคะ อยู่กรุงเทพค่ะ น่ารักค่ะเกิดปีเดียวกันแต่เรียกพี่ยูโรว่าพี่ด้วย เอาจริงป้าคือตอนแรกอะเราอะรู้สึกว่า เราอะจะ คือเราเข้ามาช่อง 7ก่อนใช่ไหมแล้วเราก็รู้แบบเราก็รู้แหละว่าเราอายุเท่ายูโร แต่พอแบบว่า ยูโรถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกยูโรว่าพี่ตลอดเพราะว่าเราอะอยากเด็กกว่ายูโร เราจะรู้สึกว่าเราเรียกทุกคนว่าพี่เพราะว่าเราจะเด็กตลอดเวลาเราจะหยุดอายุไว้ที่18ตลอดไป พี่ยิงสูงเท่าไหร่คะสูง165ค่ะขอให้ลูกค้าเยอะๆขอบคุณนะคะ เห็นพี่บอสกับพี่บีไปด้วยใช่ไหมคะพี่ชิง มาเมื่อวานค่ะวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า ตอนนี้พี่อยู่ไหนคะอยู่มาบุญครองค่ะ MBK เนี่ยเอาของมาเติมแล้วนะเนี่ยเอาของมาเติม มาหาได้นะ เปิดร้านขายเสื้อผ้านะคะมีทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลย เอ็นดูเทคนิคนี้เรียกพี่ไว้ก่อนเฮ้ยมันใช้ได้นะมันใช้ได้ทุกคนจะแบบอ๋อจริงๆเด็กกว่ายูโรเหรอแบบอ๋อใช่ใช่ใช่ แต่คือจริงๆก็คืออายุเท่ากัน แต่คือเรียกทุกคนพี่บางคนน้องก็เรียกพี่ไว้ก่อน